ทำใจให้เป็นนิพพานต้องทำเป็นขั้นๆ ขั้นแรกก็ละสามตัวนี้ก่อนสักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาส มันจะมาพร้อมกันเป็นพวงอย่างนี้ มันต้องทำที่ตัวสักกายทิฏฐิแล้วมันก็จะเห็นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ แล้วมันก็จะเห็นว่า พิธีกรรมต่างๆนั้นไม่ได้มาแก้ปัญหาเลย คนที่ ละสักกายทิฏฐิได้คนที่เห็นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี้ จะไม่ทำบาปแล้วจะรักษาศีลห้ายอมตายระหว่างเรื่องระหว่างร่างกายกับรักษาศีลรักษาศีลดีกว่า นี่คือสักกายทิฏฐิศีลพัตตปรมาสวิจิกิจฉาสังโยชน์เบื้องต้นสามข้อ ถ้าละได้ก็ได้เป็นขั้นที่หนึ่งเรียกว่าโสดาบันยังมีความอยากเสพกามอยู่ ยังอยากมีแฟนอยู่ยังอยากร่วมหลับนอนกับแฟนอันนี้ก็ต้องมาแก้ แล้วก็ปฏิฆะก็คือความหงุดหงิดมันมาด้วยกัน วิธีที่จะทำให้กามราคะตายก็คือต้องไม่ไปทำตามมัน วิธีที่จะไม่ทำตามมันก็ต้องเห็น ร่างกายของแฟนว่าเป็นเหมือนซากศพนี่จะได้ไม่อยากก็เป็นซากศพนี่ไม่เอาแล้วไม่ถือว่าเป็นแฟนกันแล้วถ้าทำได้บางเวลาบางเวลาทำไม่ได้ ก็ได้ขั้นที่สองทำให้มันเบาบางลงแต่ยังไม่หมด เวลาเวลาเผลอก็ยังเห็นว่าสวยว่างาม เวลามีสติก็เห็นว่ามันไม่สวยไม่งาม ก็จะได้ขั้นที่สองเรียกว่าขั้นสกิทาคามีไตรภพนี้มีอยู่สาม กามภพรูปภพอรูปภพ กามภพนี้เป็นภพของผู้ที่เสพกาม เมื่อไม่เสพกามก็ต้องไปเสพรูปรูปฌานอรูปฌาน ผู้ที่เสพรูปฌานก็เป็นรูปประพรหม สวรรค์ชั้นรูปประพรหม ผู้ที่เสพอรูปฌานก็ไปอยู่สวรรค์ ชั้นอรูป อรูปประพรหม อันนี้เป็นสวรรค์ชั้นสูง สำหรับพระอนาคามี และสังโยชน์เบื้องบนมีอยู่ห้าตัว รูปราคะก็คือความติดในรูปฌานอรูปราคะก็ความติดในอรูปฌาน มานะก็คือการ ถือตัวยังถือว่ามีตัว ยังมีตัวตนอยู่ยังถือว่าตัวรู้นี้ตัวคิดนี้เป็นตัวตน ความจริงมันเป็นแค่ตัวคิดตัวรู้ มันไม่มีตัวตน คิดแล้วก็หายไปคิดว่าเป็นเราพอคิดปั๊บมันก็หายไป อุทธัจจะอวิชชา อวิชชาก็คือ ยังไม่รู้ว่าความทุกข์นี้ ถึงแม้จะละเอียดก็เกิดจากความอยากของตัวเอง อยากให้ใจสงบอยากให้ใจสุข แต่ความสงบมันเป็นของไม่เที่ยงรูปฌานอรูปฌานนี้มันไม่เที่ยงแล้วเวลาเกิดอะไรขึ้นมาไม่สบายใจก็เกิดความฟุ้งซ่านขึ้นมา ก็ต้องใช้สติปัญญาพิจารณาปล่อยวางการยึด ยึดในรูปฌานยึดในรูปฌาน ยึดในตัวตน ยึดในความสงบในความสุข แต่มันยังเป็นไตรลักษณ์อยู่ความสงบของฌานนี้ยังเป็นไตรลักษณ์เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาอยู่ ตัวตนก็ไม่มี มานะก็คือตัวตนก็เอาอนัตตามาแก้ไม่มีอะไรมีสัพเพธัมมาอนัตตาไม่มีอะไรเป็นตัวตน แม้แต่ความคิดก็ไม่ใช่ตัวตนความผู้รู้ก็ไม่ใช่ตัวตน ผู้รู้ก็คือผู้รู้ผู้คิดก็คือผู้คิดแต่ไม่ใช่ตัวตน พอเห็นทุกอย่างว่าเกิดจากความอยากความไม่สบายใจที่เหลืออยู่เกิดจากความอยาก ให้เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ก็หยุดมันไปให้หมด ถ้าละ ได้หมดก็ทีนี้ก็จะจิตก็จะไม่มีอะไรมาทำให้จิต ทุกข์อีกต่อไป ความทุกข์เกิดจากความหลงเกิดจากความไม่รู้ โมหะอวิชชา พอได้ปัญญามาพิจารณาว่าทุกอย่างเป็น อนัตตาไม่มีตัวตน ไม่มีอะไรเป็นของเรา ความสงบก็ไม่ใช่ของเราความสุขที่เกิดจากความสงบก็ไม่ใช่ของเรา พอไม่มีความอยากแล้วใจก็ไม่ทุกข์กับความสงบหรือไม่สงบกับการดูถูกของคนนั้นคนนี้หรือไม่ดูถูกของคนนั้นคนนี้ก็ไม่เดือดร้อน ไม่มีความอยากให้เขาไม่ดูถูกเราไม่มีความอยากให้เขาเคารพเราเขาอยากเคารพเราก็เรื่องของเขาเขาจะดูถูกเราก็เรื่องของเขา แต่เราไม่ทุกข์กับเขา ปล่อยมันไปทุกอย่างปล่อยหมดปล่อยวางหมดไม่มีความอยากกับอะไรทั้งสิ้น ใจก็เลยไม่มีความทุกข์อีกต่อไป ก็เป็นนิพพานขึ้นมา นิพพานตั้งแต่ยังไม่ตาย